ครับสวัสดีครับ หากินได้ไปครับวันนี้จะเลี้ยงปลาครับยังไม่รู้ว่าเลี้ยงปลาอะไรเดี๋ยวเรา เราต้องไปดูว่าจะเอาปลาอะไรมาลงครับนี่ครับผมเป็นบ่อเก่าเคย หนึ่งเพิ่งทำบ่อครับบูรณะบ่อใหม่ครับ เก็บขยะออกเป็นเลี้ยงเมื่อก่อนเลี้ยงหนูครับเลี้ยงหนูเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงกบ นี่ก็จะมาเลี้ยงใหม่ครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าจะปล่อยอะไรลงไปครับ น้ำก็ลึกประมาณ น่าจะหกสิบได้ครับหกสิบเซน กำลังปล่อยน้ำเข้าครับเดี๋ยวเราไปดูการซื้อลูกปลาครับ จะถ่ายมาเรื่อยๆครับ ตกลงเลี้ยงปลาสลิดกับปลาหมอยักษ์หรือปลาหมอชุมพรครับ บ่อเล็กนี่เราดินรองก้นบ่อแล้ว ทีนี้จะเลี้ยงปลาสลิดครับนี่ครับ การแช่น้ำไปด้านนี้ครับ สลิด แช่น้ำแล้ว ตัวละบาทครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ แกะปล่อยเลยครับอยากการปล่อยครับ ไม่ค่อยจะออกเลย ตายตัว ตายหนึ่งตัวครับ แล้วตาดินรองก้นบ่อเลยครับบ่อนี้เป็นบ่อปลาสลิดครับ เราลองทดลองเลี้ยงครับ หัดเลี้ยงดู ตัวไม่ใหญ่ครับตอนแรกบอกว่าตัวใหญ่ ตัวละบาทห้าสิบใหญ่มันหมดแล้วครับนี่ตัวละหนึ่งบาทครับตัวเล็กหน่อยนึงครับ แต่ทางว่าใสอยู่ครับ ครับ เริ่มปล่อยครับหัดเลี้ยงครับ ปลาสลิดครับตัวละหนึ่งบาท บ่อก็ สองเมตรคูณ สามหรือสี่เมตรเนี่ยครับประมาณนี้ครับ น้ำลึกประมาณ สามสิบสี่สิบเซนครับบ่อนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูบ่อนู้นครับ นี่บ่อปลาหมอครับ ปลาสลิดสลิดปล่อยไปแล้ว ปลาหมอยักษ์นี่ครับ นี่ครับเนี่ย ไปไหนวะ เนี่ย
ลอยหนีไปแล้ว
ตัวเล็กวะ ตัวแรกตกตัวสองบาทหมด เหลือตัวละ บาทห้าสิบ
ครับ
ถึงไหมเนี่ย อือหืออือหืออือหือ อืมครับ ลอยไปลอยไปสิบนาที ตัวเล็ก ทดลองปล่อย อันนี้บ่อจะกว้างครับสามสามเมตรคูณสี่เมตรประมาณนี้ ปล่อยห้าร้อยตัว ลองทดลองเรียนดูครับ ลงมาปล่อยข้างล่างก็ไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ วัดลงไป บ่อทะลุเลย ครับนี่ครับตัวตัวครับ หมอชุมพรและหมอยักษ์ ออกกันวะ ออกยัง
ออกแล้ว ไปแล้ว กี่ร้อยเนี่ยพี่ชิด
ห้าร้อย
ห้าร้อย บ่อกำลังดีห้าร้อย
เขาว่าตัวไวจะโตจริง
ใส่ดินวะเนี่ย
ไปสิ
อืม กินดินในพวกนี้นี่
ออกไปดิน ไม่ต้องให้ออกซิเจนในปลาเนี่ยเขาลองทดลอง เนี่ย ไม่ออกวะ
ออกเปล่า
ถือแม่งเลย
อืมโอ้โหวิ่งบาน
ฮะ
วิ่งบานเลย ไวไวเลย นี่ถุงฮะ นี่เท่าไหร่เนี่ยสองร้อย
ครับนี่สามนี่สอง
อืมตบ
หมอยักษ์ครับ หัดเลี้ยงดูเมื่อก่อนเลี้ยงปลาดุกตัวใหญ่ตัวใหญ่นะ
โอ้โหตัวใหญ่พี่เนี่ย กินดินนะใส่ดินเยอะ อือหือมัดแน่นมาก
ไม่ให้ติดหลุดเลยวะ อืม อืม โอเคครับ เรามาดู มันจะโตไหม ไอหมอเนี่ยจะโตอยู่แล้ว
บ่อนี้ปล่อยปลาหมออย่างเดียวเลยนะ
อย่างเดียวนะ ช่อนช่อน ช่อนตัวละสี่บาท
ช่อนใหญ่ปะ
ใหญ่เนี่ยตัวละสี่บาท ไม่ไหว ไม่ไหวนะ
ออกแล้ว
ฮะ
อยู่ในนี้
เทแม่งเลย
บานเลย นู่นไปแล้วนู่น
ไปครับ
บานเลย วิ่งแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน โตไม่โตยังไงครับ วันนี้ก็ ปล่อยครับ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆครับ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ ดู ปลาสลิดแล้วปล่อยไว้ครับเวลาหนึ่งวันเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้อาหารครับ สลิด ปล่อยไว้ก็สองร้อยตัวครับลองลองเลี้ยงดูครับ ให้อาหารครับอาหารก็เม็ดเล็กครับ อาหารกบครับสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ เราเร่งเลยนะครับ ให้อาหาร วันมือครับสลิดครับ จะโตแต่โตสู้ปลาหมอไม่ได้ครับ ครับ สองร้อยตัวครับ สองบ่อครับนี่เป็นบ่อปลาสลิด กับบ่อปลาหมอครับหัดเลี้ยงดูครับปลาสลิด ว่าเลี้ยงง่ายอยู่ครับ ครับกินอาหารชุบๆๆครับ ตัวเล็กครับ แต่ก็ตายไปตัวเดียวครับ ปลาสลิดให้อาหารวันละหนึ่งมื้อครับนี่ครับเป็นแบบธรรมชาติครับ เอาผักให้ลงมาด้วยครับ กินอาหารดีครับ จุ๊บจับจุ๊บจับก่อนครับ แบบดูปลาหมอครับให้อาหารวันแรกครับ ดูปลาหมอครับ ทำนั่งร้านไหม ครับ อยู่หลังบ้านเลยครับบ่อครับ นี่ครับปลาหมอ เล็กอาหารกบ หมอที่กินอาหารดีกว่าครับ ดีครับปลาหมอกินอาหารดีมากเลย ทดลองเลี้ยงดูครับปลาหมอชุมพรครับ กินอาหารดีจริงๆครับ ดินรองก้นบ่อด้วยครับ ให้ปลาหมอนี่ให้สามมื้อเลยครับ เช้ากลางวันเย็นเลยครับ อาหารก็โปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัดเลยครับ หนึ่งเดือนมาดูผลงาน หนึ่งเดือนแรกครับให้สามมื้อเลยครับ กินอาหารดีมาก บ่อกว้างพอได้ครับบ่อปูนครับ ดินรองพื้นก้นบ่อครับ เดี๋ยวหาดีครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยว ตังรอดูผลงานครับจะโตไม่โตครับหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราอัปเดต ผลของการทดลองเลี้ยงเป็นยังไงครับหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราอัปเดต วันนี้ฝากไว้นี้ก่อนนะครับ หัดเลี้ยงปลาครับ